นั่งลงเร็ว หมากับเพื่อนพ่อปานกัน
สวัสดีครับมาเด้อมานี่มานี่นักร้องหนุ่มรูปหล่อคือเก่าน่ะนี่เห็นบ่ก้มหันหน้าเนี่ยวะ
ครับ
นักร้องก็เลย
หัวอย่างฟูโอ้ย
ข้าหิวอยู่ครับหัวฟูใส่หมอแบตเด้
อันนี้ก็นักร้องสาวแสนสวยแต่ว่าคำเดียวบ่ทันสวย <laughs> มืออื่นยังจะสวย <laughs> อันนี้ก็แม่นักร้องเด้อนี่ครับเพิ่นเฮ็ดพ่อวออยู่
นักร้องคาเฟ่
อันนี้ก็พ่อนักร้องเลย
เจอาร์คาเฟ่
บอกมือมาแล้ว
อืมพากันไม่กินเนี่ยก็เขาเอิ้นว่าหยังกัน
ฮัลโหลพอพอพอ
สิ้นดาดครับ
ซีนดาด
ครับ
เออเขาเอิ้นว่าซีนดาด
บ้านอันนี้มันเอินไปทั่วเนาะซีนดาบปะนะ
เอาภาษาลาวเนาะ
ผู้ไทยเขา ผู้ไทยเขาเอิ้นว่าซีนโอ้ประเทศลาวเนาะ
ประเทศลาวครับ
ผู้ไทยผู้ไทยเขาเรียกว่า
โม
ฮัลโหลจะกินเนื้อดิบเหรอฮัลโหลเป็นปอบเหรอ
ผู้ไทยเขาเอิ้นว่าซีนหยัง
เนื้อย่างครับ
เนื้อย่าง
ครับหมูกระทะคือกัน
แต่ว่าถ้าลาว
ประเทศลาวนี่สิ้นดาด
ซีนดาดมันกระดาษจังว่าล่ะวะ
เดาเอาดอกว่าจักแมนบ่แมนดอกครับ
บัดนี้อีหลาสมุทรสาครเขาเอิ้นว่าจังได
เขาเรียกว่าเนื้อย่างค่ะ
บ่ได้ว่า
เรามาให้เราหลายมันก็กินหลายดอกพะเนี่ยเนี่ยอ๋อ
ได้ว่าดาดซีน หยัง
มันบ่เผ็ด
อ่ะ
เจ้าต้องไปก่อยเอาใจบักพริกไหม
อืมอืมครับ
มันเผ็ดน้ำป่นบักอันนี้
อันนี้
ให้ผมซิมหน่อยครับ เป็นยังไงก้อย
เขาเจ้าเอิ้นว่า
ซิมลูกซิม
ก้อยบักลิ้นฟ้า
ก้อยบักลีนไหม
ก้อยบักลิ้นไหม
ว้า
อันนี้ป่นกบ
เป็นไงขมนะ
อันนั้นผักเด้ออันนี้เขาเอิ้นว่าผักเขาบ่เอิ้นว่าหญ้า
เขาจะไม่รู้จักเหรอคะ
อืมอันนี้มันหยังนี่
น้ำจิ้มซิม
น้ำจิ้ม
โอ้ยโฆษณาแล้ว
อันนั้นเขาก็เอิ้นว่ากุ้งกำกามนี่นะเขาบ่ได้ว่ากุ้งฝอย
กุ้งกับปลา
เขาเรียกว่าทะเลค่ะ
อันนี้เส้นดาดครับนี่ผมดาดไหนไปดาดมาอยู่นี่
อืม
อันนี้กุ้ง
กุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำแม่กองหรือแม่โขงหรือหงเหิน
อหย่างไรแดง
เดี๋ยวผู้ใดว่ามันตก
เฮ้ยจังว่าว่ามันแขวมันมีพงไอ้พุ่นบ่มันเป็นจะสร้างใส่แขวข้างเขาแขวฟงนี่
โอ้ย เอา
พูดแล้วบ่เคยกินนี่ลองไปเฮ็ดกินได้แซ่บแซ่บ
บางแดงมันขม
เขาเอิ้นว่าจังได๋ฮะ
มักก้อยบักลิ้นไหม
ก้อยบักลิ้นฟ้า
แม่กินหน่อยเนี่ย เสียดาย
แมวแม่อิ่ม
ลิ้นฟ้าเขาเอิ้นลิ้นฟ้าลิ้นไหม
แม่ หนูก็อิ่มเหมือนกัน
พี่แดงเดี๋ยวพี่แดงกินลูก
กินเยอะเลย
บ่
นะให้พี่แดงกิน
มันอืด
กินอะไร
กินวุ้นเส้นเอาลงแล้วกูไปกินเนี่ยเอาผักอันนี้ใส่ให้พี่เขาหน่อยเนี่ย
นี่ ถ้านักร้องสดจักน้อยก็จะจักน้อยก็จะจับอัน
ถ้านักลองสดยังไงจับสวยหู
<laughs> ลองโซนก็เอาสิ
จักน้อยก็จะจับหมอหูบ
อะไรนะ
ฮู้จักคำว่าหมอหูบบ่
อะไรนะแม่
จับสวยหู
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยหู
<coughs> ยกสดเลย
แม่ไง
ยกก้นสดนะ
แม่แม่ทำเนี่ยทำเนี่ย
แม่น่าเกลียด
มือนั่นก็จับอีหลี
อันนี้
จับใจ
ท่าหยังนี่
นะครับ
ท่าหยัง
ถ้าดูท่าจะไม่อิ่มนะ
หยาดว่าอิ่ม
อืม
ม่วนเด้อ
เบียร์เพราะงั้นดม
อืม
น้องเล่า
มื้อนี้เรา มวนกบอยู่เฮียอยู่อั่น
มันได้กินหมูกระทะครับมันได้กินหมูกระทะ
ตรงหน้าพุ่น
อืม
หมู่เพิ่นออกไปหา
หำถ้าเฮาเฮ็ดหน้าเฮานี่เห็นหน้าเฮามันสิไปจั่งใด
มาหันมาสิเฮ็ดให้
บ่มีหม้องเฮ็ดดอก
มันมันทำไม่ได้
เฮ็ดบ่ได้
เอามัน
ค่ะ
เขาทายแล้ว
บ่เฮ็ด
ต้องตัดต่อเอาค่ะ บันทึก
บ่ได้
โอ้
ต้องบันทึกแล้วก็
ใช้กล้องไหนก็คือกล้องนั้น
แล้วก็กดแล้วก็
ติ
มันต้องตัดต่อเอา
ถ่ายสองเทื่อครับแล้วก็ถ่ายกล้องหลังอีกเทื่อนึง
โอ้เฮาตัดต่อเอาบ่นี่
แล้วก็กล้องหน้าเทื่อนึงมันก็ ตัดต่อใส่กันเอา
อือๆ อืม
คาดว่าจะมีแมลงอยู่บนหัว
แซ่บๆครับกับข้าวมื้อนี้มันหิวข้าวก็บ่จักดอกวะ
กินน้ำ
มื้ออื่นเนี่ยคงสิไปหัวแหหัวแหนอยู่คนเดียวนั่นล่ะอยู่ในห้อง
แม่แล้วรองเท้าอ่ะ
เออเดี๋ยว
ได้แล้ว
พาไปซื้อ
ได้แล้วถือใจแล้วมันได้ไฟขาวมันมามาไฟแดง
เออ เพราะว่าเราแสบตา
อืมมันบ่เห็นหุงแล้วว่ะ
อ่าฮะ
เอา พอนี้เด้อครับเด้อเดี๋ยวผมสิ
ปานว่าบ้านโบราณเว้ย
เอ่อ
อืม
คอย
ก็โบราณอีเรียนเนาะสิบห้าปีที่แล้วเนาะ
ก็ ติดตามรายการผมนะ
พี่เปียบอกว่าทรงนี้มันจะเป็นทรงคล้ายๆกับอยู่ต่างประเทศแหม
ติดตามรายการผมเนี่ยเด้อครับ
บ้านทรงนี้
เหรอ
เด้อ
ใช่ มันเป็นทรงนี้จริงๆเหมือนบ้าน คนชื่อแหม่มอ่ะ
กดไลค์กด
อืม
Subscribe
ซับตะไคร้
แค่ Subscribe แล้วก็แค่ให้ผมเนี่ย
ซับสไคร
อืม
มันแม่นซับตะไคร้ครับซับ
Subscribe เอาไปใส่แกงไก่
ยับมาอีกแน่มันแขกมานั่งทางผี
ต้อง ใบกัญชาด้วย
มาเนี่ยครับ
โอ้ย
แป้งแรง
นี่ก็ซอยผมเนี่ยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เพิ่งเพิ่งกำลังเฮ็ด YouTube กำลังมันดอกคอหักอยู่
มันดอกค
อ่า
<laughs> มันเราข้อหัก
อหัก
อืม พุ่นพระเอกคนหนึ่งก็พูดจักหน่อยเราสิไปเป็นมหาโจร ป่าละเมาะ
ไม่ไปแล้วมั้ง
เอาอีกคักมหาโจรปลาละมก
อ่ะ ก่อนจากกันขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ
เขาลงมือละหาคลิปพุ่น
อืม แซ่บแซ่บม่วนม่วน
มาแน่นะต่อไปเราสิดังเด้
อืม
อืม
ต้องลองดูเด้
อืม
เหมือนเรา
ให้แซ่บแซ่
ไม่เหมือนเรา
ถึงมาเป็นปี
บม่วนม่วน
<laughs> ปีละเทียสองคนนี่
อืม บัดนี้ก็
ปีละเทียกับคุณภาพเด้
แล้วบัดนี้ก็ขอให้
นะ ลงแต่ละเทียนี่
คุณผู้ฟัง มั่งมีสีสุข
คุณภาพเด้
อยู่ไสก็ให้แต่มีความสุขความทุกข์อย่าใกล้ความไข้อย่ามากาย
อันใดอันใดไปก่อนระวังว่อนแฟนกับสวนมาโดน
เดี๋ยวนะคะ คือใน YouTube เขาไม่ได้พูดแบบนี้นะคะ
ส่วนมาโดนแซงแล้ว
ว่า
เด้อ
แซงแล้ว
โอ้โอ้
ห้าร้อยกว่าแล้วสิ
ใน YouTube ถ้าเฮาเว้าจังซี่เขาก็สิเข้ามาเบิ่งตุป๊าด
ว่อนแฟนเลยถึงยัง
มันแฟนสี่ห้าร้อยพอดีห้าร้อยน้อยๆ
พ่อใหญ่อันนี้ เลาคือให้พรดีแท้ตั่ว
ยังเบิ่งล่าสุดก่อนบอกก่อนบ่ได้ต้องเบิ่ง
อืม กดช่วยกันเด้อครับเด้อ อ่าครับ สวัสดีครับ หันมานี่แม่นล่ะก่อนสวัสดีครับเนี่ยเออโอจ้าโอเคโอเค
สวัสดีครับ หัวกันยุ่งยุ่ง